วันนี้มาเที่ยวตามรอยประวัติศาสตร์ชาติเยอรมันค่ะทุกคน เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง Erste war oder zweite war?
Viel früher.
อ๋อ ก่อน สงครามโลก
13. Jahrhundert. Vor 1000 Jahren.
เนี่ย อ๋อ 1,000 ปีแล้วก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง
800.
เพราะว่าอันนี้มันเป็นพันๆปีแล้วทุกคนดูสิ มันเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่แบบว่า หินทั้งหมดเขาสกัดจากภูเขา สกัดสกัดเห็นไหมคะทุกคน แล้วก็จะเป็นห้อง เป็นห้อง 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 เดี๋ยวเรามาตามรอยประวัติศาสตร์กัน ว่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันว่า Wann, wie, wann, wo?
Hier haben sich die Juden versteckt.
Wie Jahre lang bis jetzt?
Vom Ersten und Zweiten war.
สงครามโลกครั้งที่สอง
Hier.
Zweite war.
Alle beide.
โอเค อันนี้ก็คือสงครามโลกครั้งที่สอง เขาจะมีแบบว่า จารึกบอกไว้ วันนี้เราคงจะเดินกันได้หลายกิโลเลย เพราะว่ามาตามรอยกันทุกคน ดูข้างนอก เหมือนไม่มีอะไร แต่ดูข้างในแล้วมันแบบ ก็ไม่แพ้ประเทศจีนนะ มันดูสลับซับซ้อน ดูสลับซับซ้อนกันมาก Bist du keine Lust mehr? อันนี้ก็เป็นประตูสอง แล้วก็เข้าอุโมงค์ โอเค